ที่เห็นแพรอยู่บรรยากาศนี้นะคะ แพรอยู่ในกรุงเทพค่ะ อยู่ที่ถนนรามคำแหง 147 ค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินจิ้มจุ่ม เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องจิ้มจุ่มและอาหารอีสานเลยค่ะ กับร้านเสือจิ้มจุ่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เคนอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า เห็นบอกว่าร้านเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเรื่องจิ้มจุ่มแล้วก็อาหารอีสานเลย
ครับของร้านเรานะครับมีชื่อว่าร้านเสือจิ้มจุ่มนะครับซึ่งเรามีสโลแกนหลักของร้านคือให้อาหารทุกคำเนี่ยพูดแทนเรา ผมจะย้ำกับทีมงานเสมอว่าธุรกิจอาหารเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจุดเริ่มต้นต้องมาตั้งแต่วัตถุดิบที่ดี เราก็จะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพมานะครับอย่างเช่นวันนี้เราก็จะมีเลือกวัตถุดิบของทาง CP มานะครับมาใช้ในเมนูของเรา
ค่ะ
เราก็จะนำมาปรุงด้วยสูตรพิเศษของทางร้านใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ
ค่ะ ทางร้านก็เลยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง CP อย่างเช่นนี่เลย สันคอหมูใช่ไหมคะ แล้วก็สันคอหมูดำ CP คุโรบุตะ
ของทาง CP เนี่ยของผมมีกระบวนการจัดซื้อดูคุณภาพตั้งแต่เวลาเขาส่งมาเนี่ยจะเป็นรถที่รักษาอุณหภูมินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบที่มาถึงเนี่ยจะยังคงสดใหม่อยู่ ตัวนี้จะเป็นจาน signature ของที่ร้านนะครับชื่อว่าแม่หมูลงทะเล คือจานนี้สำหรับคนที่อยากกินทั้งหมูแล้วก็ซีฟู้ดพร้อมกันในจานเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วด้วยขนาดจานเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็จะให้ลูกค้าเนี่ยมีบรรยากาศที่สังสรรค์กินเป็นลักษณะปาร์ตี้นะครับทีนี้เราก็เลยมีกระบวนการ 3 อย่างในธุรกิจจิ้มจุ่มก็คือ 1. คัดสรรวัตถุดิบที่ดีนะครับ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำซุปนะครับเรานำเสน่ห์ของอีสานมาใช้โดยการที่เอาผักหวานกับปลาย่างเอามาทำเป็นตัวน้ำซุปจิ้มจุ่ม signature ชื่อว่าน้ำซุปพี่เสือเล่นน้ำองค์ประกอบที่3เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มนะครับเราก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่มีความข้นนะครับกินปุ๊บเนี่ยมันจะติดไปที่ตัวเนื้อเลยเวลาเราจิ้มลงไปนะครับ ส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีตัวก้อยที่เราทำมาพิเศษเป็นลักษณะก้อยเนื้อวากิว ตัวนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ออกแนวไปทางฟิวชั่นนิดนึงนะครับเราจะเอาตัวซี่โครงหมูนะครับผมมาตุ๋นกับน้ำปลาร้าก่อน แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นปลาร้าเลยนะครับเสร็จแล้วก็เอามาย่างเพื่อให้มันดูแห้งนิดนึงนะครับแล้วก็เสิร์ฟคู่กับตัวซอสเกรวี่พร้อมกับตัวฟักทอง butternut ถัดมาก็จะมีปลาช่อนนาเมี่ยงน้ำอ้อยนะครับเสิร์ฟคู่กับพวกเมี่ยงแล้วก็เส้นหมี่เนี่ยครับผมไก่ย่างเนี่ยเป็นเมนูที่ใช้สูตรพิเศษในการย่าง มีกระบวนการย่างทำให้หนังเนี่ยกรอบเหมือนกับตัวเป็ดปักกิ่งเลยนะครับ
และที่นี่นะคะ นอกจากเขาจะเด่นเรื่องจิ้มจุ่มแล้วก็อาหารอีสานแล้วเนี่ยเขายังเด่นเรื่องเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานไม่แพ้กันเลย
โอเคได้เลยครับ
นี่มีอะไรแนะนำคะ
ก็ขออนุญาตแนะนำน้องแพรนะครับเราก็ยังมีในส่วนของเมนู ขนมหวานบิงซูนะครับผมก็มีถึง 8 รสชาตินะครับซึ่งตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นตลอดอยู่นะครับว่าลูกค้าที่ทานอาหารครบ
ค่ะ
1,000 บาทแล้วมาทานในเดือนเกิดไม่จำเป็นต้องตรงวันเกิดก็ได้นะครับในเดือนเกิดก็สามารถเลือกรับได้เลย1ถ้วยนะครับผม้
อือหือ อืม โอ
เราก็ยังมีตัวเครื่องดื่มนะครับก็จะมีตัวมนต์สมิงขาวนะครับผมแล้วก็มีเครื่องดื่มอื่นๆอีกนะครับผมร้านเราตั้งอยู่บริเวณซอยรามคำแหง
ว้าว
147 นะครับติดริมถนนรามคำแหงเลยนะครับผมอยู่ตรงบริเวณแยกกาญจนาภิเษก เราเนี่ยอยากยกระดับจิ้มจุ่มไทยนะครับให้มันไปได้ทั่วโลกนะครับเพื่อไปแข่งกับตลาดต่างประเทศที่เป็นในกลุ่มของพวกชาบูหรือสุกี้นะครับผมเชื่อว่าอาหารไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเราก็จะไปในนามของจิ้มจุ่มในนามของเสือจิ้มจุ่มครับผม
คือน้ำซุปนะคะที่เป็นน้ำซุป signature นะคือพอกินเข้าไปอ่ะจะมีกลิ่นหอมของปลาแห้งขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรค่ะรสชาติน้ำซุปเนี่ยจะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ หมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะ เนื้อนี่คือนุ่มมากๆเลยคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ และเมนูนี้ค่ะเป็นเมนูที่พี่เคนเนี่ยเขานำเสนอมากๆเลยค่ะก็คือซี่โครงหมูอ่อปลาร้าค่ะ เนื้อนุ่มค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลย อันดับ 1 เรื่องจิ้มจุ่มและอาหารอีสานต้องเสือจิ้มจุ่มค่ะ